สวัสดีค่ะ Ning Storytelling นะคะ วันนี้เสนอเรื่อง 3 ความลับหาตลาดเฉพาะกลุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Ning Story Podcast นะคะ Ning Story ที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการขาย การตลาด การลงทุน ธุรกิจนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ mindset เกี่ยวกับความสำเร็จนะคะ เป็นและแน่นอนนะคะว่าหัวใจที่สำคัญที่สุด 80% ของธุรกิจก็คือลูกค้าก็คือการขายและการตลาดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการตลาดหรือว่าไม่มีลูกค้าอยู่ในมือเลยนะคะ ธุรกิจมันก็ยังจะไม่เริ่มเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าและมีสินค้าและบริการที่สามารถที่จะ นำไปให้บริการลูกค้าแล้วก็ถือว่าการตลาดหรือธุรกิจเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะนี้นะคะหาข้อมูลมาจะมาไข 3 ความลับในการหาตลาดเฉพาะกลุ่มนะคะ แน่นอนนะคะว่าความสำคัญของคำว่าตลาดเฉพาะกลุ่มเนี่ยก็คือเป็นตลาดที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะคะ หรือว่าเป็นตลาดที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้กันเนาะว่ามันมีตลาดแบบนี้ด้วยหรอ หรือที่เรียกง่ายๆว่าเป็น niche market นั่นเองนะคะ หมายความว่าไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาเป็นผู้เล่นในตลาดนี้นะคะ ต้องเป็นคนที่มีความเฉพาะหรือว่ามีความโดดเด่นและพิเศษ ยูนิคจริงๆนะคะ ถึงจะเข้ามาเป็นผู้เล่นในตลาดนี้เนาะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าตลาด 3 กลุ่มที่จะนำมาเล่าในลำดับถัดไปนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าความสำคัญก็คือว่าเวลาที่จะเข้ามาเล่นในตลาดเนี้ยก็จะต้องมีการศึกษาหรือว่าทำความเข้าใจตลาดเป็นกรณีพิเศษนะคะ ว่า ในการที่จะเข้ามานะคะทำตลาดในลักษณะ 3 อย่างตามความลับที่จะบอกต่อไปนี้นะคะ ว่าจะต้องศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าจะต้องไม่ใช่กรณีที่ใครก็ได้ที่จะมีความรู้เรื่องการตลาดดังกล่าวนะคะ อย่างนั้นหวังว่าคนที่เข้ามาฟังเนี่ยก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าไอ้การตลาดที่นิ้งหมายถึงหรือว่าที่นิ้งบอกว่ามันเป็นความลับ 3 อย่างนี้นะคะ คืออะไรกันแน่ ถ้าอย่างนั้นนะคะเรามาเริ่มกันที่ความลับข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือ ความลับข้อที่ 1 หรือว่าตลาดนะคะ อย่างที่ 1 ก็คือตลาดของเก่านั่นเองค่ะ คนนะคะก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่ามันมีตลาดของเก่าด้วย แต่หลายคนไม่รู้ว่ามูลค่านะคะ หรือว่า ความน่าสนใจหรือความน่าหลงไหลของตลาดนี้ก็คือว่าตลาดนี้มันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ แต่ว่ามันเป็นตลาดลับที่คนไม่ค่อยรู้นะคะ นั่นก็คือของเก่าหรือว่าของที่มันมีมูลค่า จากการให้มูลค่าของคนที่ชอบสะสมของเก่าหรือของโบราณนะคะ ซึ่งมันไม่ได้ขายกันทั่วไปแล้วก็ตลาดของเก่าเนี่ยมันมีเสน่ห์แล้วก็ความพิเศษตรงที่ว่ามันมีจำกัดแล้วก็มันไม่ได้มีมากชิ้นนะคะสำหรับคนที่หลงไหลในการสะสมของเก่าหรือว่าอาจจะเล่นตลาดของเก่าเนี่ย แล้วเวลาซื้อมาในต้นทุนที่ถูกนะคะมันมีการยกตัวอย่างเนาะจากกรณีที่นิ้งไปศึกษามานะคะเขาบอกว่าจากเซียนที่เล่นที่เข้ามาเป็นผู้เล่นหรือว่าเซียนตลาดของเก่าเนี่ยเขาบอกว่าเวลาหาซื้อของเก่ามาเนี่ยราคาต้นทุนเนี่ย 30% แต่พอขายต่อได้นะคะได้กำไรถึง ถ้าตีเป็น 100% นะต้นทุน 30% ส่วนที่สมมติราคาขายเนี่ย 100% ก็จะได้กำไร 70% นะคะเพราะว่าความพึงพอใจในการซื้อเนี่ยอยู่ที่ลูกค้าไม่ได้อยู่ที่ราคาตามท้องตลาดทั่วไปอยู่ที่การตกลงกันเลยนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาเล่นในตลาดของเก่านะคะแนะนำว่าให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะว่าของเก่ามีกี่สายแต่ที่แน่ๆนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือว่ามีน้องชายรุ่นน้องของนิ้งคนหนึ่งนะคะชื่อน้องเพชรนะคะน้องเพชรเนี่ยเขาก็ตั้งแต่เรียน สมัยมหาวิทยาลัยนะน้องก็จะมีเหมือน งานอดิเรกเนาะก็คือสะสมเหรียญเก่าเหรียญโบราณเหรียญพดด้วงอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแบบว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับของเก่านะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้เขาเป็นกอบเป็นกำเลยโดยที่เขาไม่ต้องอาศัยเงินที่บ้านเลยนะคะเป็น ก็เท่ากับว่าแค่รายได้จากการซื้อขายของเก่าที่เขาสะสมมาเนี่ยก็สามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องทำงานแล้วนะคะณปัจจุบันเนี่ยเขาก็เรียนจบนะจบกฎหมายนะไปทำงานที่ตลาดหลักทรัพย์แต่ว่ารายได้จากงานประจำเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางแต่ว่ามันก็สู้รายได้จากการซื้อขายของเก่าหรือสิ่งที่เขามี passion ไม่ได้นะคะก็เป็นตัวอย่างที่นิ้งอยากนำมาเล่าเหมือนกันว่าบางทีถ้าเกิดเราชอบนะคะตลาดของเก่าแล้วเราเข้าไปศึกษาดีๆว่าเราจะเข้าไปในวงการไหนนะคะเช่นวงการเหรียญเก่าธนบัตรเก่าหรือว่าของสะสมอะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นของใช้หรืออะไรก็ได้หรือว่าตลาดพระเครื่องเก่าๆหรือว่าตลาดยันตลาดก็อย่างเช่นตลาดที่คนสนใจก็คือแบบเดี๋ยวนี้ก็มีพี่บอยท่าพระจันทร์ใช่ไหมคะที่ดังๆมากๆเลยก็คือแกเมื่อก่อนแกก็ passion เรื่องพระเครื่องนะคะแต่หลังๆเห็นเปลี่ยนมาเป็นกระเพาะปลาแล้วนะคะก็มันก็เป็นตลาดที่น่าสนใจนะคะถ้าสำหรับใครที่อยากได้market cap เขาเรียกไง capital gain เหรอคะหรือว่าส่วนต่างจากการขายเยอะๆนะคะก็แนะนำว่าให้ไปศึกษาตลาดของเก่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ เดี๋ยวขอแนะนำทริคนิดนึงนะคะว่าเหตุผลที่ตลาดของเก่าเนี่ยมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้ามาเล่นได้โดยง่ายๆนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาเล่นในตลาดเฉพาะกลุ่มแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องมีความทุ่มเทในเรื่องของการลงทุนเรื่องความสนใจ เรื่องการศึกษาหาความรู้ แล้วก็มี passion ในการลงเวลากับมันจริงๆ จนเป็นเซียนหรือว่า expert ในด้านนั้นๆนะคะ ดังนั้นแล้วพอเขาทุ่มเทเวลามันก็คือเป็นการลงทุนลงทรัพยากรในการเรียนรู้เนาะมันก็เลยทำให้เขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็รอบรู้ในตลาดของเขาเมื่อเชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีค่าตัวหรือว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจสูงนั่นเองนะคะ ดังนั้นจุดสำคัญมันก็คือว่าถ้าเราสนใจตลาดไหนนะคะ ให้เรามีความเชี่ยวชาญในการศึกษาตลาดนั้นๆ อันเนี้ยจะเป็นข้อต่อรองหรือว่า position ที่ได้เปรียบมากๆ ในการที่จะเข้าไปเล่นในตลาดเฉพาะกลุ่มนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ศึกษาตลาดแล้วรอให้คนอื่นมาสร้างตลาดให้เรานะคะ เราไม่เชี่ยวชาญในตลาดเฉพาะกลุ่มใดๆเลยนะคะ อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นผู้ตามนะคะ หรือว่าเป็น follower ของตลาดนั้นๆเนาะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้จนเป็น expert ในด้านนั้นๆ ที่จะจับจองตลาดของเราก่อนนะคะ ดังนั้นจุดที่แตกต่างระหว่างคนที่สามารถเข้ามาเล่นในตลาดของเก่า หรือว่าตลาดเฉพาะกลุ่มใดๆก็ตามที่ประสบความสำเร็จกับไม่ประสบความสำเร็จก็คือจุดตัดนะคะมันอยู่ที่ว่าเป็น leader หรือว่าเป็น follower ของตลาดนั้นๆนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาทำในตลาดเฉพาะกลุ่ม ก็ให้เริ่มต้นเข้ามาศึกษาโดยการทำตัวเองให้เป็น leader นะคะ แล้วก็เชี่ยวชาญ แล้วก็รอบรู้ในตลาดเฉพาะกลุ่มอย่างนั้นจริงๆ เมื่อคุณเชี่ยวชาญนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะเรียกมูลค่าทางการตลาดได้สูง คุณก็จะเป็นผู้นำของตลาดนั้นๆ เวลาคุณเป็นผู้นำของตลาดนะคะ เงินมันก็จะไหลมาเองเนาะ เพราะว่ามีความรอบรู้เกี่ยวกับตลาดนั่นเองค่ะ ก็ตัดไปนะคะก็คือความลับของตลาดที่2ก็คือตลาดกลุ่มเศรษฐีหรือกลุ่มมหาเศรษฐีนะคะนี้แนะนำว่าให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะ แต่ว่าจากที่นิ้งศึกษามาแล้วก็ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นนะคะ บอกว่าตลาดของคนที่ อยู่ในกลุ่มเศรษฐีหรือว่า มีฐานะอยู่ในกลุ่ม 25% ของตลาดเนี่ยเขาจะมี mindset ว่าจะไม่กล้าซื้อของถูกนะคะ อะไรคือของถูกก็คือของที่มีราคาต่ำกว่า 1,000 บาทเนี่ยสำหรับเขาเขาจะไม่กล้าซื้อเลย แล้วก็เขามองว่าการซื้อของถูกคือของที่มีคุณภาพต่ำนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า คนนั้นนะคะ จะจับจ่ายใช้สอย ทางแพลตฟอร์มไหนส่วนใหญ่ก็จะจับจ่ายใช้สอยในของหรือว่าสิ่งของที่มันมีมูลค่าสูงๆ เนื่องจากเขามี mindset ว่าของที่มีราคาสูงเนี่ย มันก็คือของที่มีมูลค่า แล้วก็ของที่ราคาสูง คนขายเนี่ยเขาก็ตรวจสอบแล้วก็เช็คคุณภาพมาอย่างดีแล้วก็ทำให้เขาคุ้มค่าในการจ่ายเงินนะคะ เพราะนึกนะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อเสื้อยืดมา1ตัวนะคะ ราคา 200 บาทกับเราซื้อเสื้อที่มีคุณภาพสูงนะคะ ราคาอาจจะ 2-3 พันนะคะ แต่ว่าสามารถใส่ได้นานกว่า แล้วก็มีคุณภาพของเนื้อผ้าที่ดีกว่านะคะ ตลาดของกลุ่มเศรษฐีเนี่ยมองว่าการซื้อราคาของที่มีราคาก็คือเสื้อแบบเดียวกันนะคะ ที่มีราคาสูงกว่า แต่สามารถใส่ซ้ำได้หลายๆครั้ง แล้วก็เนื้อผ้ามีคุณภาพดีอย่างเงี้ย มันจะคุ้มค่ากว่า เพราะว่า เขาดูในระยะยาวหรือว่า long term size นะคะ ไม่ได้มองสั้น แต่สำหรับเสื้อที่มีราคาถูก200 บาท หรือว่าต่ำกว่า 500 เนี่ย ก็อาจจะใส่ได้แค่ครั้ง 2 ครั้งเนี่ย คุณภาพก็จะไม่ดีแล้วอย่างเงี้ย เขาก็จะมองว่ามันไม่คุ้มนะคะ แล้วก็มันก็แถมเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรโลกอีกนะคะ ดังนั้น mindset ของคนที่อยู่ในตลาดกลุ่มเศรษฐีเนี่ย ก็จะนิยมของที่มีคุณภาพดีคุณภาพสูงนะคะ แล้ววิธีการก็คือเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันราคาต่ำ โดยเฉพาะต่ำกว่า 1,000 เนี่ย จะเป็นอะไรที่เขาจะไม่สนใจเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่อยากรู้ว่าตลาดแบบเนี้ยมันมีจริงไหมนะคะ ก็แนะนำให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือว่า mindset ของตลาดกลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องการของที่มีคุณภาพสูงจริงไหม แล้วก็เขาจะไม่มองของที่มีคุณภาพต่ำหรือว่าขายตัดราคาหรือแข่งราคากันเนี่ยจริงๆไหม ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปศึกษาได้สำหรับตลาดเฉพาะกลุ่มนี้นะ และตลาดสุดท้ายนะคะที่นิ้งจะนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ก็คือตลาดตามจินตนาการค่ะ โอ้หลายๆคนก็คือแบบยังงงเนาะ อะไรคือตลาดตามจินตนาการนะคะ ตลาดกลุ่มนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่า เจ้าของเราสามารถเป็นเจ้าของตลาดได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปแข่งทั้งราคา ไม่ต้องไปแข่งทั้งจำนวนและปริมาณลูกค้า แล้วก็ไม่ต้องไปแข่งหรือว่าเปรียบเทียบกับคู่แข่งคนอื่นนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะจินตนาการลูกค้าของเราขึ้นมาได้นะคะ ว่าเราอยากจะขายสินค้าหรือให้บริการกับลูกค้าแบบไหนนะคะ ซึ่งแน่นอนละว่าจินตนาการนะคะ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถจินตนาการได้ แต่มันไม่ใช่ทุกคนจะมีทักษะการจินตนาการได้นะคะ เพราะว่าการจินตนาการเนี่ยบางทีมันก็ เป็นเรื่องที่เข้าใจยากเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในความคิดนะคะ อยู่ในมโน อยู่ในสิ่งที่ยังไม่สามารถที่จะเอามาแปลงออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ดังนั้นคนที่จินตนาการเก่งๆเนี่ย ส่วนใหญ่นะจะถูกมองว่าพูดแล้วคนอื่นไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เพราะว่าเขาเห็นภาพนะคะในแบบที่คนอื่นไม่เห็น เพราะว่าภาพนั้นน่ะเขาดีไซน์ขึ้นมาจากจินตนาการของเขาเอง เขามีความ เห็นภาพในมโนทัศน์ของตัวเอง ซึ่งคนอื่นน่ะไม่สามารถเห็นแบบที่เขาเห็นนะคะ แล้วก็จะบอกว่าคนที่จินตนาการเป็น หรือว่าคนที่สร้างตลาดขึ้นมาจากจินตนาการเนี่ย มักจะเป็นมหาเศรษฐีอันดับ top หรือว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะ เช่น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก บิล เกตนะคะ หรือว่าใครก็ตามนะคะ โอปราห์ วินฟรีนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่เป็นคนที่สร้างตลาด หรือว่าสร้างความสำเร็จของตัวเองขึ้นมาจากจินตนาการนะคะ คนนี้จะมีความที่ แตกต่าง แล้วก็โดดเด่นเป็นเจ้าตลาดครองตลาดนะคะ เพราะว่าไม่สามารถ มีใครที่จะจินตนาการได้แบบที่เขาทำนะคะดังนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จในด้านการตลาดแบบที่3เนี่ยจะต้องใช้จินตนาการเป็นแล้วก็ใช้การจินตนาการภาพลูกค้าของตัวเองขึ้นมานะคะจึงเป็นเรื่องของการสร้างลูกค้าของตัวเองขึ้นมาแล้วก็พอมีลูกค้าในสเปคหรือว่าในจินตนาการและเนี่ยก็ค่อยดีไซน์สินค้าหรือบริการหรือว่าทำการตลาดนะคะในเชิงรูปธรรมเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า ที่เราอยากจะดึงดูดเข้ามาซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการของเรานั่นเองนะคะหลายคนเนี่ยอาจจะถามว่าแล้วจะจินตนาการยังไงล่ะถ้าจินตนาการไม่เป็นน่ะเราจะเข้าไปศึกษาในตลาดอันนี้ได้ยังไงนะคะก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นตลาดเฉพาะกลุ่มถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยจินตนาการเป็นแล้วก็ทุกคนสามารถจินตนาการได้เหมือนกันหมดเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็คือ ก็คงจะ เป็นอีกมันก็คงจะสนุกน่าดูเนาะแต่ว่าการจินตนาการเนี่ยบางคนก็ไม่เป็นเลยนะคะอันนี้ก็ นิ้งก็ไม่มีคำตอบให้นะว่าจินตนาการเนี่ยต้องทำยังไงเนาะแต่ว่านิ้งก็คงคิดว่าคำว่าจินตนาการมันก็น่าจะเป็นการนึกภาพในหัวให้มันปรากฏขึ้นมาก่อนว่าเราอยากมีภาพแบบไหนแล้วก็ไม่สนใจความเป็นจริงตรงหน้าแต่ให้สนใจภาพที่เราอยากให้มีนะคะอันนี้คือตามที่นิ้งเข้าใจนะแต่ว่านิ้งก็ไม่ได้เคลมนะว่าตัวเองเป็นคนจินตนาการเก่งเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากจะเข้ามาเล่นในตลาดจินตนาการนี้ก็แนะนำว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปศึกษาศิลปะไปศึกษาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนจินตนาการเก่งหรือมีจินตนาการที่โดดเด่นหรือว่าจินตนาการเป็นเนี่ยต้องทำยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็คนที่กล่าวคำนี้ไว้ก็คือไอน์สไตน์นะคะบอกว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดของเก่าไม่ว่าจะเป็นตลาดของกลุ่มเศรษฐีนะคะอันเนี้ย มันจะต้องศึกษาข้อมูลนะคะต้องใช้ความรู้ในการคิดวิเคราะห์ตลาดเนาะต้องไปศึกษาพฤติกรรมของคนที่ อยู่ในกลุ่มของเก่าหรือกลุ่มเศรษฐีนะคะแต่ตลาดแบบที่3เนี่ยมันไม่ใช้ข้อมูลที่เป็นความรู้แต่มันใช้ข้อมูลในลักษณะมโนทัศน์หรือภาพนะคะที่สร้างขึ้นจากความรู้สึกนึกคิดหรือจินตนาการที่แบบออกแบบมันขึ้นว่าอยากให้มีภาพแบบไหนนะคะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายเหมือนกันนะคะถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นในตลาดจินตนาการเนาะก็มันน่าจะสนุกน่าดูนะคะก็คือว่าอยากได้ลูกค้าแบบไหนอยาก เกิดแบบว่าตลาดมูลค่าทางเศรษฐกิจแบบไหนก็จินตนาการขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยลงมือทำตอบโจทย์ลูกค้าตามจินตนาการนะคะอันนี้ก็ยังไงก็สำหรับวันนี้นะคะหวังว่า ทุกคนที่มาฟังนะคะจะประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนาเจอตลาดที่ใช่ของตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะหา ไอเดียดีๆนะคะมาฝากทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ